สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ SparkleBeauty อีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาแต่งหน้าไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย คือว่าด้วยสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ ก็ไม่สามารถที่จะออกไปไหนมาไหนได้ง่ายแล้วเนาะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะแบบปาร์ตี้ทิปนะคะ เดินห้างทิป hang out ทิปอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยอยากจะมาทำลุคนี้นะคะ ให้ดูกัน ไปดูกันเลย
Do it! Just do it!
มาเริ่มกันเลยนะคะ ปกติเวลาเมย์แต่งหน้าไปเที่ยวอะไรเงี้ย เมย์จะชอบแต่งตาก่อนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันง่ายเนาะ เวลาแบบว่าลงรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบช่วยทำความสะอาดด้านล่างไปด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเมย์ขอเริ่มจากลง base ตาก่อนนะคะ วันนี้เมย์ใช้ Naked Skin Concealer นะคะ ของ Urban Decay สี Light Warm นะจ๊ะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวขอเอาผมออกนิดนึงแล้วกันนะคะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เมย์ก็จะใช้มือเนี่ยแหละ blend เลย พอเริ่ม สามสิบ แล้วอะทุกคนก็จะเริ่มมีตีนกงตีนกานะคะ ขึ้นแล้วนะ นี่ค่ะ พอ blend เสร็จแล้วนะ เมย์จะเซตด้วยแป้งนะคะ วันนี้เมย์ใช้ของ บี ไนน์ นะคะ สี Banana นะ อันนี้เมย์ซื้อมาแบบนี่ก็แบ่งขายอะไรอย่างเงี้ยนานแล้วอะจำไม่ได้ว่าซื้อที่ไหนจะซื้อออนไลน์นี่แหละนะ นี่นะคะ พอเสร็จได้ที่แล้วก็มาแต่งตากันเลยนะ วันนี้เมย์ใช้ของ Oppo นะคะ เป็น palette เดียวที่มีในประเทศไทยนะ อ่า ก็จะใช้แต่อันนี้แหละ แต่งลุคอะไรก็จะใช้อันนี้ถ้าไม่ได้ซื้อใหม่นะคะ ชื่อว่า สิบแปด Inspirations Eye Color Palette เมย์ได้มาในราคาที่ลดเยอะมากนะคะ จาก สามร้อย หรือ สองร้อย กว่าบาท เมย์ได้มาร้อยกว่าบาทเอง อืม ถูกมาก เมย์จะเน้นไปที่สีนี้นะคะ ชื่อว่า ยี่สิบเอ็ด นะจ๊ะ สีนี้เลยนะ เดี๋ยวจะลงสีนี้ทั่วเปลือกตาเลยนะคะ นี่ลงเป็นฐานไปก่อนนะคะ พอได้แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวเรามา blend กัน blend นะคะ ให้ขอบขอบมันฟุ้งๆนะ เพื่อนๆเวลาแต่งหน้าเมาท์มอยกันบ้างไหมอะ เช่นแบบโทรหาเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเมย์เวลาแต่งหน้าแล้วจะแบบว่า คือแบบว่าตั้งใจมาก คือ concentrate กับการแต่งหน้ามาก แต่ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหม แต่พอมาทำหน้ากล้องอย่างเงี้ย มันก็ต้องมีการพูดคุยถูกไหม เออ ไม่งั้นแบบว่าคนดูดูแต่อย่างนี้ก็คงจะเบื่อ <laughs> blend ให้มันฟุ้งเลยนะทุกคน ให้ฟุ้งแบบฟุ้งอะ่ะ เดี๋ยวใต้ตาเดี๋ยวเราค่อยมาลงนะคะ หลังจากลงรองพื้นอะไรเรียบร้อยแล้วนะ พอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเมย์จะใช้แปรงเดิมเลยนะ แต่ว่าเมย์จะใช้กับตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Nefertiti Nefertiti อะไรสักอย่างสีเนี้ยสีที่ก่อนหน้าสีเมื่อกี้ที่เราใช้นะคะ เพื่อมา blend ขอบขอบด้านบนนะ มันจะได้ดูมีมิติขึ้นนะคะ ไม่ใช่แบบว่าเป็นสีเดียวเลยอะไรเงี้ย blend ขอบขอบด้านบนนะทุกคนนี่ตามกระบอกตาเราเลยนะคะ ก็ความเข้มหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ตัวเธอเลยนะ อยากแบบอยากเข้มมากก็ใส่เข้าไปจัดให้มันสุดๆ อยากเข้มน้อยใสๆหน่อย ถึงแต่งแต่งนี้ก็ไม่น่าใสแล้วแต่หมายถึงว่า <laughs> อยากให้มันใสแบบว่า เอ้ยแบบว่าเราแต่งไม่เยอะเลยนะอะไรอย่างเงี้ยก็ เบามือหน่อยก็ได้จ้ะแต่สำหรับอีฉันนะคะ คือเวลาแต่งหน้าคือแต่งให้รู้ว่าแต่งไปเลยนะจ๊ะคือตั้งใจแต่งแต่งมาฆ่าทุกคนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เป็นผีเลยทุกคน <laughs> ได้อย่างนี้แล้วนะ ต่อไปเมย์จะเปลี่ยนเป็นแปรงใหม่แปรงสะอาดนะคะ แล้วเมย์ก็จะใช้สีนี้ค่ะ เป็นสีน้ำตาลเข้มสุดใน palette นี้เลยนะคะ ชื่อสี Cosmo เมย์จะมาลงตรงบริเวณหางตานะคะ ลงบริเวณแค่หางตาพอนะทุกคน คือแบบว่าอยากจะได้มิติที่มันเข้มขึ้นมาหน่อยตรงหางตานี้นะ เมย์แบบว่าถ้าไปด้านนี้คือเมย์ดูกระจกนะจ๊ะ เหมือนเดิม การเที่ยวทิปของเรานะคะ <laughs> แต่งถ่ายรูปก็ได้ ไม่ต้องออกไปไหนก็ได้ เนาะ เดี๋ยวนี้เขาก็คิดทำศัพท์ใหม่ๆขึ้นมานะคะ นี่คือการอะไร เที่ยวทิป แต่งหน้าไปเที่ยวทิปนะคะ แต่ในความรู้สึกเมย์คือ <laughs> เพ้อเจ้ออะแต่ว่าแบบ เนาะในสถานการณ์อย่างเงี้ยเราก็ต้องทำอะไรสักอย่างให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่น่าเบื่อชีวิตมันมีอะไรนะจ๊ะ อ่ะพอได้อย่างนี้แล้วนะเมย์จะเอาแปรงเดิมนะคะ มาเบนเหมือนเดิม เพื่อให้มันฟุ้ง การจับแปรงอ่ะ ยิ่งจับใกล้เท่าไหร่อ่ะ ความหนักมือมันก็จะมีมากขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันบางๆ จับไปปลายแปรงเนี่ย แล้วก็ค่อยๆเบนนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เมย์จะลงสี Blessing นะคะ เป็นสีสุดท้ายของ palette นี้เลยนะ จะลงบริเวณเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะบริเวณตรงเนี้ย เนี่ยให้มันแบบว่ามี sparkle มีวิบวับวิบวับนิดนึง เที่ยวทิปมันดีอย่างนะ มันเราไม่ต้องมานั่งเกรงใจใครว่าแบบเฮ้ยเราจะแต่งเกินไปไหมวะ เราจะแต่งเวอร์ไปไหมวะ เพราะว่าเราไปไหนคะ อยู่บ้านค่ะ นะ น้องหมาเรียกอยู่หน้าห้องประตูแล้วอะ <laughs> ไปเอามันมาดีไหม ใส่ไปเลยเต็มที่ อ่ะ พอได้อย่างนี้แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ blend นะ สิ่งสำคัญในการแต่งตาเลยก็คือการ blend นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ เป็นสีสุดท้ายแล้วนะสำหรับตา เสร็จแล้วจริงๆ สีสุดท้ายเลยก็คือการไฮไลท์หัวตา ไฮไลท์หัวตาไม่ใช่ <laughs> ไฮไลท์คิ้วนะคะ ตรงนี้บริเวณเนี้ยโหนกคิ้วนะจ๊ะ ให้มันสว่างตาเรามันจะได้เด่นขึ้นมาอีกนะคะ เมย์จะใช้สีแรกเลยคือ Desert Sand นะคะ สีนี้ แล้วเมย์ก็ไล่ลงมาจนถึงหัวตาเลยนะคะ ให้มันสว่างไปให้หมด มันต้องโอเคแหละนะคะ เพราะว่าเราเที่ยวทิปไง ใครมันจะชมก็เรานี่แหละชมตัวเราเอง ทุกคนอยู่บ้านนานๆก็ไม่ดีนะมันจะบ้า เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย <laughs> แล้วถ่ายวิดีโอให้ใครชมคะให้เพื่อนค่ะพอแต่งเสร็จปุ๊บก็ ตัดต่ออะไรเรียบร้อยก็ส่งให้เพื่อนดูนะแต่ว่าเมย์ก็อยากให้มันเป็น inspiration นะคะเราไม่สามารถที่จะอยู่อย่างนี้ได้ตลอดชีวิตยังไงเราต้องมีโอกาสไปข้างนอกนะแล้วก็เก็บลุคที่เราชอบเนี่ยเอาไว้นะคะดาวน์โหลดไว้เซฟไว้อะไรก็ได้นะแล้วก็ค่อยมาดูทีหลังก็ได้นะจ๊ะตอนนี้เมย์ไม่ค่อยมีตังค์นะคะเพราะว่าไม่ได้ทำงานนะก็เลยแบบเครื่องสำอางหรือเสื้อผ้าอะไรเงี้ยถ้าแบบว่าใส่ซ้ำหรือดูเก่าๆนิดนึงเมย์ก็ขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็เมย์ไม่ได้ทำเล็บเลยนะคะเล็บก็สกปรกเหมือนเดิมนะคะตามสไตล์เมย์นะคะ <laughs> ต่อไปนะคะเมย์ขอ กรีด eyeliner นิดนึงนะคะ eyeliner เป็นของ เมย์จำไม่ได้แล้วว่า My Rack Romance ใช่ไหมอ่ะ มันเป็นของ My Rack Romance ใช่ไหมมันเป็นของญี่ปุ่นนะคะที่มีหัวเป็นคาถาเซเลอร์มูนแบบเนี้ยนะ ใช้ดีมาก ไม่ได้มาตั้งนานแล้วนะคือเมย์ไม่ค่อยได้ใช้แต่เมย์เปิดใช้นานแล้วนึกออกไหมแต่ว่ามันก็ไม่แห้งสักทีมันเก๋มากเจ๋งมากวิธีการกรีดของเมย์นะคะเมย์ก็จะกรีดตั้งแต่หัวตาเลย ขั้นตอนนี้จะพูดน้อยหน่อยนะเพราะว่าต้องใช้สมาธิ ด้านนี้จะเป็นด้านที่แบบว่ากรีดง่ายทุกคนแต่ด้านเนี้ยกรีดยากทุกคน เป็นไหมแบบว่าคนเรามันจะมีด้านที่แบบง่ายของตัวเองด้านสวยตัวเองด้านแบบว่า อ่าทำแบบเขาเรียกอะไรแต่งง่ายของตัวเองของเมย์ก็คือด้านนี้นะคะอาจจะเป็นเพราะเราถนัดขวาก็ได้ด้านนี้ดูใหญ่กว่าด้านนี้แล้วเพราะฉะนั้นเมย์ต้องเติมด้านนี้เห็นไหมเนี่ย <laughs> ปัญหาคือกรีดไม่เคยเท่ากันแล้วพอแบบยิ่งแก้ยิ่งเลอะยิ่งเทอะทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ว่าแค่นี้ก็ได้แล้วล่ะนะไม่เท่ากันเป๊ะไม่เป็นไรนะทุกคนเพราะว่า เราไม่สามารถทำอะไรให้เท่ากันเป๊ะได้นะคะต่อไปนะอยากจะบอกว่าก่อนที่เมย์จะแต่งหน้าทุกครั้งปกติเมย์จะทาลิปมันก่อนนะคะแต่ว่าพอดีเมย์ลืมขอทาเลยละกันนะเมย์ใช้ของ Q สี Simple Simply Rose นะคะดีมากทุกคนใครไม่เคยใช้ต้องใช้ดีจริงๆดีมากเป็นลิปมันเปลี่ยนสีที่ เป็นยี่ห้อเดียวที่เมย์ใช้แล้วแบบปากไม่แตกอะแต่ที่เห็นปากแตกอยู่นี่คือของ Nivea ที่เมย์ใช้คือซื้อมาแล้วอยากใช้ให้มันหมดแต่แบบมันไม่ดีเลยมันแย่มากเลยนะคะทำให้ปากเมย์แตกแบบแตกสุดๆเลยใครเป็นเหมือนกันบ้างเวลาปากแตกชอบใช้ฟันเงี้ยเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะคะอืมเดี๋ยวทาทิ้งไว้ก่อนนะเวลาแบบว่านั่นปากมันจะได้ชุ่มชื้นตาสวยอะแค่นี้ก็ได้แล้วว่าเห็นไหมบ้าแล้วไม่มีใครชมชมตัวเอง เหมือนเดิมนะคะวันนี้เหมือนเดิมนะไม่ใช้ของ Sis to Sis นะคะไม่ได้ติดขนตาปลอมเหมือนเดิมนะคะปัดไปเลยเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวรอมันแห้งแล้วก็มาปัดขนตากันเนาะ ทุกคนเมย์กำลังคิดอยู่ว่าเมย์จะทำคลิปกินอะแต่ว่าเมย์อะกินให้มันแบบน่ากินไม่เป็นอะนึกออกปะกินก็คือกินอะเธอ ก็เลยไม่รู้ว่าทุกคนอะจะชอบดูกันหรือเปล่ายังไงถ้าเมย์ทำอะก็อยากให้ comment บอกนิดนึงว่าให้แก้ตรงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย เพราะว่าเมย์ทำคนเดียวแล้วเมย์ก็ยังไม่มีทีมงานใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาการแบบ ตั้งกล้องหรืออะไรอย่างเงี้ยเมย์ก็ยังแบบไม่ชัวร์แต่เมย์อยากทำเพราะเมย์ชอบดูคลิปกินมากแล้วเมย์ก็ชอบดูคลิปเนี้ยชอบดูคลิปกินชอบดูคลิปแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะตาเราก็เกือบเสร็จแล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวเราพักที่ตาไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลงหน้ากันวันนี้เมย์ใช้ของ โจวีน่าคอสเมติกนะคะของน้องแก้มนะคือแบบว่าน้องแก้มเป็นยูทูบเบอร์ที่ชอบมากคือแบบมันมีสาระแล้วมันก็ตลกอะในเวลาเดียวกันนะคือน้องเขาเป็นคนตลกอะนึกออกปะคือชอบนางมากก็เลยอยากจะสนับสนุนนางนะคะเออสีที่เมย์ซื้อมาเป็นสีเบอร์สองนะคะ จริงๆแล้วอะเมย์อะ มี high hope นิดนึงว่าว่าอยากให้รองพื้นอันเนี้ยเหมือน NARS ออ่า NARS จะบอก NARS Orgasm ไม่ใช่ NARS Sheer Glow อะค่ะ เป็นรองพื้นที่เมย์ชอบมากใช้มาตลอดไม่เคยเปลี่ยนใจคือชอบมาก coverage จะประมาณกลางๆ แบบ high high medium อะเออแต่ว่าสวยมากแล้วก็ดูแบบ ดูตึบแต่ดูเป็นผิวดูสวยอะบอกไม่ถูกชอบมากและทีเนี้ยดูน้องแก้มรีวิวนะคะแล้วก็คนอื่นๆรีวิวอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเขาน่าจะคล้ายๆกันเนาะแต่ว่า พอมาลองใช้จริงๆอะรู้สึกว่าไม่เหมือนนะคะส่วนตัวยังชอบ NARS Sheer Glow มากกว่าแต่ว่าอันนี้ก็ไม่ได้แย่นะเออส่วนเรื่องแบบใช้แล้วเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยคือหรือเปล่าคือไม่เคยสังเกตเลยเพราะเป็นคนที่หน้าแพ้ง่ายมากใช้อะไรก็แพ้อะไรเงี้ยแต่เขาเคลมว่าแบบสิวไม่ขึ้นอะไรเงี้ยแต่น้องแก้มก็หน้าใสมากนะคะก็เลย ไม่แน่ใจนะจ๊ะยังไงเดี๋ยวถ้าแบบใช้จะรู้แล้วอะไรเงี้ยเราก็จะมาบอกกันละกันเนาะ อ่ะนี่ค่ะเนื้อรองพื้นจะประมาณนี้เลยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวเมย์ขอใช้แปรงลืมมาแปรงมาเดี๋ยวใช้มือเลยได้ไหมใช้มือเลยนะมือเมย์ล้างแล้วนะเชื่อไหมว่าไม่ได้ใช้มือลงรองพื้นมานานมาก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 แล้วอะมากแบบมากจริงๆเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะก็ใช้ได้เหมือนกันทุกคนเห็นแดงๆตรงนี้ไหมกล้องจับไหม เพิ่งกดเมื่อวานเลยนะจ๊ะสิวขึ้น ทุกคนไม่ลงรองพื้นแบบว่าทับอายไลเนอร์ไปเลยเดี๋ยวขอเติมหน่อยนะโอ้ยทุกคนคืออยากจะบอกว่ารู้สึกแปลกมากอย่างที่บอกไม่ได้ลงรองพื้นด้วยมือแบบ นานมากแล้วอะรู้สึกแปลกแบบแปลกสุดๆแปลกมากๆแต่ได้อยู่ไหมเนี่ยในกล้องดูได้อยู่ไหมพอเมย์เบนเบนเกลี่ยๆเสร็จเมย์ก็จะตบมันนะคะให้มันแบบว่าเข้าผิวมันก็ได้ทุกคนอุปกรณ์ที่เสียเงินน้อยที่สุดแล้วก็อยู่กับเรานานที่สุดนะคะนิ้วมือนั่นเองมันก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะทุกคนแต่ว่ามันแบบไม่ชินอะโอเค ทุกคนมันยังตื่นๆอยู่นะ เพราะว่าแบบเพิ่งกลับมา ก็เลยแบบว่าเพิ่งกลับมาถ่ายก็เลยไม่รู้จะแบบพูดอะไร แต่อยากจะบอกว่าแต่งหน้าวันนี้เป็นการแต่งหน้าไปเที่ยวทิพย์ก็จริงเพราะปกติอะถ้าไม่ได้ไปเที่ยวเมย์ก็จะไม่ได้แต่งหน้าอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แต่ว่า วันนี้จะไปซื้อของขวัญวันเกิดให้ น้องสาวนะน้องสะใภ้นั่นเองนะจ๊ะ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรจริงๆอ่ะเลือกมานานแล้ว แล้วก็แบบว่าไม่รู้จะซื้ออะไรสุดท้ายก็เลยว่าอ่ะ เดี๋ยวไปเดินห้างแล้วกัน แล้วก็เจออะไรน่าสนใจก็เดี๋ยวซื้อมาให้นาง แล้ววันนี้อยากจะอัดวิดีโออยู่แล้วก็เลยว่าอัดลุคเต็มๆไปเลยแล้วกันไหนๆจะออกไปข้างนอกแล้วอะไรเงี้ย แต่จริงๆอ่ะไม่แค่ไปแบบซื้อของแล้วก็กลับเลยนะ ไม่ได้แบบว่าจะไปเที่ยวต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคิดถึงการปาร์ตี้อ๋อเคยเจอเพื่อนดื่มเหล้านี่แต่ตอนนี้มันแบบว่าเจอไม่ได้นี่ เจอได้ก็แบบต้องกังวลแบบเจอได้แบบปอดแหกนี้ ก็เลยต้องมาเที่ยวทริปนี้ อีกหน่อยก็ต้องสังสรรค์ออนไลน์นี่ <laughs> นะทุกคน ได้แล้วได้แล้วมา พอแล้วพอแล้ว เยอะกว่านี้เดี๋ยวรองพื้นจะซึมลงผิวหมดนะจ๊ะ อ่ะ มาลงคอนซีลเลอร์นะคะ ตัวเดิมตัวนี้นี่เองนะคะ ที่ลงเป็น base ตาไปนะคะ แล้วก็ใช้ Maybelline Fit Me นะจ๊ะ ลงบริเวณที่เป็นรอยสิวนะ ซึ่งเมย์ขอลงแค่ตรงแบบว่าที่มันแบบว่าเห็นสีเข้มๆ แค่นั้นพอ แล้วก็ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวเรามา blend ใต้ตากันต่อ เห็นไหมทุกคนเวลาเราลงคอนซีลเลอร์หรือ foundation หลังแต่งหน้า เราก็สามารถแบบว่า clean up ตรงเนี้ยได้ง่ายๆเลยนะจ๊ะ ทุกคน สวยมากอะไม่ใช่เมย์นะ ตา สวยมาก ทุกคนชอบทาตาสีอะไรเม้นมาบอกเมย์หน่อยนะ เมย์ชอบทาตาสีออกแบบทองทองน้ำตาลน้ำตาลอย่างเงี้ย รู้สึกว่ามันเหมือนแบบ bronze goddess อะไรอย่างเงี้ยเธอ มันโนไปอีก นี่พอลงใต้ตานะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาลงมา blend ตรงที่ลงแบบปกปิดสิวไปกันเมื่อกี้นะจ๊ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ แต่ก่อนลงแป้งเดี๋ยวเมย์ขอมา contour หน้านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเมย์นี้เมย์ใช้ของ Smashbox Step by Step Contour Stick นะคะ ก็เป็นสี contour นี่เองนะจ๊ะ เมย์จะลงบริเวณจมูกนะคะฮูมาก นี่นะ บริเวณจมูกอย่างนี้นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ แล้วก็ ขอหน้าเล็กนิดนึง แค่นี้นะ วันนี้ contour แค่นี้พอ แค่นี้พอนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเมย์ขอใช้มือเลยนะจ๊ะ ใช้มืออีกแล้วเหรอ เอานะ ไปเที่ยวนะ อุปกรณ์ไม่ต้องเยอะก็ได้ ใช้ไปเถอะ บางทีไปแต่งหน้าบ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย you know เพื่อนก็ไม่ได้มีอุปกรณ์ให้เรายืมเยอะแยะ ก็มือนั่นแหละ มือเป็นยากเหมือนกันนะ เพิ่งเคยใช้มือ blend contour เป็นครั้งแรกนะจ๊ะ เพิ่งรู้ว่าเออมันก็ยากเหมือนกันนะ แต่ว่ามันก็ทำได้ไง ไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ไง you know เธอฉันอยากลองแบบรีวิวสินค้าดูบ้างอะแบบ ฉันควรรีวิวอะไรเป็นอย่างแรก แต่ฉันแบบไม่เคยรีวิวอะฉันกลัวไม่ได้กลัวการรีวิวนะ กลัวการใช้กล้องอะแบบกลัวมันไม่ชัดกลัวอะไรอย่างเงี้ย คือกลัวไปหมดเลยอะอยากจะบอกว่ารองพื้นที่เมย์ลงเมื่อกี้ของจาวีน่ามีตกร่องเหมือนกันนะ ตรงที่เมย์มีริ้วรอยอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่ได้เยอะนะคะ ไม่ได้แบบ น่ากลัวอะไรแต่มีบ้างนะ ใช้มาครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะ เพิ่งรู้นะคะ เพิ่งสังเกต <laughs> เนี่ยพอหน้ามันเริ่มเต็มมันก็จะเริ่มดูได้แล้วนะ อ่ะ เสร็จแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามา ทาแป้งกันดีกว่านะคะสำหรับใต้ตานะเมย์จะใช้ตัวบีนายตัวแรกเลยที่ใช้เซตใต้ตาเมื่อกี้นะคะ กับพัฟที่ได้มาเลยนะจ๊ะ นะแล้วก็ลงไปเลย งามแงะมากทุกคนงามแงะแล้ว แค่นี้ก็งามแงะไม่รู้แงะจะแงะไปไหนแล้วคะ แงะไม่ออกนะเนี่ยงามจริงๆ อ่ะ ส่วนผิวหน้านะจ๊ะ เดี๋ยวเมย์จะใช้แป้งของ แม็ก นะคะ สี Medium Golden นะคะ ในการลงใช้แป้งหัวตัดอย่างนี้นะจ๊ะ ใช้แป้ง ใช้แปรงหัวตัดแบบนี้นะคะ ลงไปเลย ลงแป้งนะคะ ก็จะช่วยแบบว่า set ไอ contour contour ครีมที่เราลงไปด้วยนะจ๊ะ วิดีโอนี้จะกี่นาทีนี่เมย์พยายามแต่งเร็วมากเลยนะ ปกติเมย์เป็นคนแต่งหน้าได้แบบช้ามากอะช้าแล้วช้าอีกอะไม่รู้ช้าไปไหนอะอ่ะ เดี๋ยวเรามา contour กันดีกว่านะคะ ใช้ Urban Decay Beach Bronzer นะคะ สี Bronze นะจ๊ะ ลงบริเวณกรอบหน้าเลยนะคะ ใช้แปรงแบบนี้ แล้วก็ใครยัง contour ไม่เก่งจะทำปากจู๋ก็ได้นะ แต่เมย์ลงบ่อยแล้วก็รู้หน้าตัวเองแล้วนะ อย่าลืมลงบริเวณนี่ด้วยนะคะ หน้าผากทำให้หน้าผากเราดูเล็กลง แล้วมันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบรวมเป็นหนึ่งเดียวกันอะเหมือนมาจากเหมือนมาจากหน้าเดียวกันอะนึกออกไหมเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาปัดแก้มกันดีกว่านะคะ ใช้ Tarte นะคะเหมือนเดิม วันนี้จิใช้สี Fortunate นะคะ จะออกสีส้มๆหน่อยนะจ๊ะ เพราะว่าวันนี้ตาเราสีน้ำตาลแล้วนะ ก็อยากจะให้แก้มไปในทางเดียวกันด้วยนะคะ ปัดเลย ก็คือคราวก่อนอะเราแต่งหน้า natural look ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมย์จะปัดบริเวณนี้นะคะ ค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้จะเน้นแบบ ไปทางข้างหลังนะ มันจะได้ดูเฉี่ยวขึ้น lifted นะคะ แล้วก็มันจะทำให้เราดูแบบว่าเซ็กซี่ขึ้นด้วยนะคะ ทุกคน จะปัดมาตรงนี้นิดๆก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่เยอะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านหลัง เฮ้ย สวยมากเธอ สวยแบบ สวยไม่ไหวอะไม่ไหวแล้วอะเออสวยไม่ไหว แค่เนี้ยก็ได้แล้วนะคะ ตาเราเข้มแล้วเราจะเอาแก้วแล้วก็เข้มก็ได้ก็ไม่เป็นไร แต่นี่คือ ก็อยากให้มันอ่อนลงมานิดนึงนะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวเราใช้ไฮไลท์จาก palette เดียวกันเลยนะจ๊ะ สี Whimsical นะคะ Whimsical สีนี้เลยนะจ๊ะ ทุกคนเมื่อกี้การ์ดมันเต็มค่ะ ก็เลยต้องเอา footage นำไปลงในคอมก่อนนะ แล้วก็มาต่อกันเลย แล้วก็เมย์ก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาด้วยด้วยความที่ว่าเราสวยแล้วนะคะ ตอนนี้คือเราสวยมาได้แบบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เหลืออีกนิดเดียวเราก็จะสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลยไปเปลี่ยนเสื้อมาว่าแบบ ถ้าเราไปปาร์ตี้เราจะใส่เสื้อยังไง แต่ว่าเดี๋ยวเครื่องประดับอะไรไง เดี๋ยวค่อยมาเติมต่อนะ เดี๋ยวมันจะรกเวลาแต่งหน้านะจ๊ะ แต่เราไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ นี่ crop top ด้วยนะเธอ <laughs> นี่นะจ๊ะ โอเค เมื่อกี้เราหยุดที่ลงไฮไลท์นะคะ เรามาต่อกันเลยดีกว่า ก็ลงไฮไลท์สันจมูกนะคะ ลงไปเลยทั้งจมูก สวยมาก แล้วก็ลงที่แก้มนะคะ ลากเป็นตัว C ขึ้นไปเลยนี่ แล้วก็มาลงที่แก้มอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ลงที่นี่ด้วยนะคะ หน้าผากสิเธอ แล้วก็มาลงที่ คางนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอใช้มือนะคะ ลงตรงนี้นิดนึง คนเอ้ย สวยไปไหนเนี่ย ถ้าไม่มีแฟนก็ต้องมีแฟนในจินตนาการวันนี้ ว่าไม่ได้ไปไหนใช่ไหม ปาร์ตี้ทิปนะจ๊ะ ทุกคน สวยมาก ไม่ไหวแล้ว คือถ้ายังไม่มีผัวก็ต้องมีวันนี้แหละนะจ๊ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาลงคิ้วกันดีกว่านะคะ วันนี้เมย์ขอใช้ของเคทนะคะ บี อาร์ หนึ่ง น่าจะหมายถึง brow หนึ่งนะคะ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็น liquid อะตัวเอง มันจะไม่ได้เป็นแบบแป้งแป้งอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกคิดว่าใช้ยากแต่จริงๆก็ไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ว่าไปตามรูปคิ้ว เมย์เป็นคนไม่ชอบเปลี่ยนรูปคิ้วนะ คิ้วเมย์อะใหญ่มากเลยนะทุกคน เวลาวันนี้มีคนบอกว่าเวลาดูวิดีโอเมย์อะ <laughs> คือสิ่งแรกที่เห็นคือคิ้ว เพราะเมย์เป็นคนคิ้วใหญ่มากแล้วเมย์ก็ไม่ได้กันไม่ได้อะไรเลย เป็นคนชอบคิ้วใหญ่ๆอย่างเงี้ยทุกคน คือถ้าทุกคนไม่ชอบ หมายถึงว่ามันก็แล้วแต่คนอะถ้าไม่ชอบทุกคนก็ไปกันไป แว็กไปอะไรได้นะ แต่พอดีว่าเมย์ชอบไง แล้วก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเมย์จะใช้ แปรง เป็น spoolie แบบนี้นะคะ อันนี้ของอนาตาเซียนะคะ ใช้ดีมาก แล้วก็มาปัดให้มันเข้ารูป เข้าร่องเข้ารอย ยังไม่ได้หลังใจก็ยังไม่ได้หลังใจก็เขียนต่อไปเรื่อยๆนะ เนี่ยก็ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละนะทุกคนก็ได้แล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้เท่ากัน คันตา เรียบร้อยนะคะ ทุกคนค่ะ คิ้วสวยงามแล้วนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาแต่งตาด้านล่างกัน อย่าลืมเรายังไม่ได้แต่งตาข้างล่างนะคะ ก็เดี๋ยวเมย์ขอลงแค่ทุกสีเลยแล้วกัน <laughs> ก็ เดี๋ยวขอลงสีที่เข้มที่สุดนะคะ ก็คือสีนี้เลย สีคอสโมนะคะ ที่ทาไปด้านหางตานะคะ ทาไปประมาณ เอ่อ ครึ่งตา พอลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ประมาณครึ่งตา แล้วก็ มาใช้แปรงเบลนนะจ๊ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงสี Nefertiti Nefertiti อะไรสักอย่างอะสีเนี้ย เออ สีออกส้มๆ น้ำตาลน้ำตาลส้มๆหน่อยนะคะ เพื่อมา blend ให้ทุกอย่างอะมันแบบโอเคไปด้วยกันนะคะ blend ไปจนถึงหัวตาเลยนะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาลงเนี่ยตรงหัวตาเนี่ยมันยังแบนอยู่เห็นไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้ลง shimmer อะไรเลยนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้ shimmer นะคะ สี highlighter สีเดียวกับที่เราลงตรงหน้านะ มาลงบริเวณหัวตานะคะ ให้มันวิ้งวับวิ้งวับดัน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 ทัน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 ขั้นตอนนี้นะคะ มีขี้ตรงขี้ตาอะไรก็ออกให้หมดนะ เพราะว่าเวลาลงสีไปอ่ะบนขี้ตามันจะจับตัวเป็นก้อนเว้ยนึกออกปะแล้วก้อนนั้นนะมันก็จะแบบ เป็น shimmer อ่ะเธอแล้วมันก็จะเห็นชัดขึ้น ซึ่งเป็นลุคที่ไม่น่าดูนะคะ ก็เนี่ยพอลงหัวตาเราก็ต้องเช็คให้แน่ใจว่าเออไม่มี ขี้ตรงขี้ตาอะไรนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อยแบบจริง ๆ จังๆ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปนะจ๊ะ ก็มากรีดอายไลเนอร์กันไม่ใช้สีดำนะคะ เป็นแบบดินสอเพื่อมาขีดเนี่ยตรง waterline นะจ๊ะขอบตาด้านใน ไม่ลงแค่ครึ่งเดียวนะคะ สวยแล้วทุกคนเอ้ย อ่ะ มาปัดขนตาล่างกันดีกว่านะ ทุกคนเวลาแต่งหน้า ถ้าทำหน้าตาน่าเกลียดแล้วแต่งออกมาสวยก็ทำไปเลยนะนึกออกปะบางคนแบบว่าเหนียมเหนียมอ่ะไม่กล้าแบบว่านึกออกปะแบบว่ายิ่งเวลาแต่งกับเพื่อนไม่กล้าทำอะไรอย่างเงี้ย กลัวแบบ กลัวเพื่อนล้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวนะคะ น่าแบบทำหน้าเหย่เกแล้วแบบแต่งหน้าออกมาสวย ตอนจบมันสวยก็คือจบนะทุกคนนะ ไม่ต้องไปเกรงใจใครทั้งนั้นทั้งสิ้นนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเมย์จะขอดัดขนตาข้างบนนะคะ ไม่ได้เหลาอีกแล้ว <laughs> สีจะออกมาประมาณ นี้นะคะ เห็นไหม สีคือแบบ ได้มากสวยมากนะ ก็เขียนไปเลยอ๋อเจ็บปากเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนทำคลิปนะคะ ให้เช็คเครื่องสำอางก่อนว่าเหลาหรือยัง คือตอนนี้เจ็บปาก แต่ก็ขี้เกียจลุกขึ้นไปเหลา โอเค ก็ทาขอบปากนะคะให้เรียบร้อย เมย์จะทาแบบก็พอดีขอบปากเลยนะจ๊ะทาขอบปากเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทาปากกันดีกว่านะ วันนี้จะใช้ของ Oriental Princess นะคะ เป็นคอลเลกชันแบบเก่าเก็บมากๆนะคะ ชื่อ Beneficial มั้ง นั่นแหละสีเบอร์ศูนย์เจ็ดนานแล้วคิดว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ ซึ่งเสียดายมาก เพราะว่าเหลือแค่นี้แล้วอยากจะไปซื้อใหม่มากนะจ๊ะ อันนี้ก็น่าจะหมดอายุแล้วด้วยนะ คือสีแบบสวยไม่ไหวอะสวยมาก เมื่อกี้นะคะคิ้วนะจ๊ะ เมย์ลืมปัดมาสคาร่าคิ้วนะ ก็เดี๋ยวมาปัดมาสคาร่าคิ้วกัน เดี๋ยวเมย์จะใช้ของ Heavy Rotation Coloring Eyebrow นะคะ สี สีอะสีศูนย์สองมั้ง เป็นแบบนี้นะจ๊ะ ออกแบบทองทองนิดๆนะคะ เดี๋ยวเรามาทาคิ้วกันเลย เสร็จแล้วนะคะ last but not least นะคะ อย่างสุดท้ายเลยนะจ๊ะ ที่หน่องเมย์จะทำนะคะ ก็คือ set makeup นะคะ ด้วย Urban Decay All Nighter นะคะ อันนี้เป็นแบบพกพานะ ถ้าจำไม่ผิดเมย์ได้มาฟรีตอนทำงานกับ Urban Decay นะคะ อืม เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเอานี่ออกก่อนเพราะว่ามันไม่เข้ากับความเซ็กซี่ของหน้าเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวไม่พาไปดูแล้วกันว่าวันนี้ไม่แต่งตัวยังไงอะไรยังไงเวลามีไปเที่ยวเนี่ยมีแต่งตัวประมาณไหนก็เดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะ
Hold up. Hey, for my niggas who be thinking we soft.
ก่อนอื่นเลยนะคะ เมย์ใส่เสื้อสีดำนะจ๊ะ อันนี้เมย์ได้มาจากตลาดเลียบด่วนนะคะ เป็น crop top นะคะ ชอบตรงที่มันเขียนว่า my teeth are too nice for my life to be like this
Whoa, that's a genuinely shocking fact.
ก็แบบว่า catchy ดีนะคะ ก็เลยซื้อมาจากตลาดเลียบด่วนนะคะ ตัวนี้ไม่แพง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทได้มั้ง แล้วก็กางเกงตัวนี้นะคะ ไม่ซื้อมานานมากแล้ว ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อจากตะวันนานะคะก็ตอนนี้เมย์อ้วนขึ้นนะ เมื่อก่อนมันปิดตูด เดี๋ยวนี้มันก็จะไม่ปิดตูดแล้วนะจ๊ะ อ่ะ <laughs> สวยมากก็คือใส่ไม่บ่อยนะคะ เพราะว่ามันสั้นนะ ตอนซื้อมาชอบทรงมัน แต่ว่ามันสั้น ก็สามารถใส่ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่ใส่กับผู้ใหญ่น่าจะโดนกระบาลแยกนะจ๊ะ อ่ะ ต่อไปรองเท้านะคะ ถ้าจำไม่ผิดรองเท้าคู่นี้เมย์ซื้อมาจาก เมย์ซื้อมาจากเอ่อ เซ็นทรัลนะคะ พระรามเก้านะจ๊ะ สวยไหม คู่นี้น่าจะประมาณร้อย ร้อยเก้าสิบได้มั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็สำหรับอ่าสร้อยคอนะคะ เมย์ซื้อ ไม่ได้ซื้อดิ เพื่อนให้มา เพื่อนในวงให้มานะคะ จากอเมริกานะ เขาทำเองเขาก็เลยให้มานะคะ แล้วเมย์ก็เลือกสร้อยคอที่เป็นรูปช้าง เพราะว่ามันแบบสื่อถึงเมืองไทยดีนะคะ แล้วก็ใส่มันคู่กับเสื้อนะ แล้วก็แหวนเป็นแหวนแต่งงานนะคะ นี่ก็ซื้อจากอเมริกาเหมือนกันค่ะ แฟนซื้อจากอเมริกา แต่ว่านี่แหละแหวนแต่งงานนะคะ มีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ นะ ก็สามารถเอาไปปรับใช้หรือไปเลียนแบบกันได้นะคะ โอเคไหม ดีไหม ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้าง ใครชอบก็สามารถไปแต่งตามกันได้ง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะ แล้วก็ใครอยากเปลี่ยนสีปากเป็นสีแดงหรือสีอื่นก็สามารถทำได้นะจ๊ะ ใครอยากติดขนตาติดเต็มที่ไปเลยนะคะ ไม่ได้ว่ากันนะจ๊ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับลุคปาร์ตี้ทิปของเมย์นะคะ ถึงไม่ได้ไปไหนเราก็แต่งตัวสวยได้แต่งถ่ายรูปได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวนะทุกคนอยากทำอะไรทำไปเลยนะคะ แต่โชคดีวันนี้เดี๋ยวเมย์จะออกไปโชว์ลุคนี้นิดนึง จะไปซื้อของขวัญให้น้องสาวนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดนะ แต่จริงๆตั้งใจจะมาแต่งลุคนี้ให้เพื่อนๆดูอยู่แล้ว ก็เลยถือโอกาสแบบได้แต่งไปด้วยนะคะ ได้ออกจากบ้านไปโชว์ลุคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็ต้องใส่มาสก์อยู่ดีทุกคนห้ามลืมใส่มาสก์ห้ามลืมล้างมือ ห้ามลืมอะไรพวกนี้เด็ดขาดเลยนะสำคัญมากนะ ถึงมันจะแต่งเต็มยังไงแต่เวลาออกไปข้างนอกก็จะต้องปกป้องตัวเองนะคะ ดีๆนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤต เหตุการณ์ในวันนี้ไปด้วยแล้ว แล้วก็ขอให้ลุคปาร์ตี้ทิปอันนี้นะคะ ไม่เป็นปาร์ตี้ทิปตลอดไปนะคะ ขอให้ทุกคนได้แต่งออกไปข้างนอกกันนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ คลิก subscribe button นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ใครอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาให้เมย์อ่านได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย